ครั้นเมื่อท้าวอินลราชกลายเป็นสตรี ก็ตกใจทูลขออภัยจากพระอิศวรพระอิศวรไม่ทรงยอมแต่พระอุมาเทวีประทานพรให้กึ่งหนึ่ง คือเป็นบุรุษและสตรีสลับกันไปเดือนละเพศ เมื่อเป็นบุรุษชื่ออินลราชเมื่อเป็นสตรีชื่อนางอิลา เมื่อถึงเดือนที่เป็นสตรีนางอิลาและบริวารสตรีพากันไปเที่ยวเล่นในป่า และเผอิญพบกับพระพุทธที่กำลังบำเพ็ญตนในป่านางอิลาได้อยู่เป็นชายาของพระพุทธ จนครบเดือนเมื่อเป็นบุรุษก็ลืมความเป็นไปในภาคสตรีเพศและเป็นเช่นนี้กระทั่ง9 เดือน นางอิลาก็ให้ประสูติกุมารองค์หนึ่ง พระพุทธให้นามว่าปุรุรพ เมื่อท้าวอินลราชคืนมาเป็นบุรุษพระพุทธเห็นใจจึงประชุมมหาฤาษีเพื่อหาทางแก้ไขคำสาปให้แก่ท้าวอินลราช ในที่สุดที่ประชุมตกลงทำพิธีอัศวเมธทำให้ท้าวอินลราชคืนมาเป็นเพศบุรุษอีกครั้ง ที่มาข้อมูล VTPAXE ย อินลราชคำชั้น หลวงสารประเสริฐ สมัยรัชกาลที่ 6 1. ออกป่าล่าสัตว์ 2. พระอิศวรไม่ช่วย 3. จำแลงแปลงเป็นเพศสตรี 4. จำแลงแปลงเป็นเพศบุรุษ 5. พระพุทธช่วยคืน